วันตรุษจีน หลายๆคนคงสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าวันตรุษจีนคืออะไร วันนี้ทางรายการเป็นข่าวเล่าเรื่อง ก็จะนำเรื่องราวของวันตรุษจีนมานำเสนอกัน พร้อมแล้วกดไลค์กดติดตามแล้วไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ วันตรุษจีน หรือเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ ขึ้นปีเพาะปลูกใหม่ และยังรู้จักกันในนามวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีน เทศกาลนี้เริ่มต้นตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งของปีตามจันทคติ และสิ้นสุดในวันที่สิบห้า ซึ่งจะเป็นเทศกาลโคมไฟคืนก่อนวันตรุษจีน ในวันตรุษจีนจะมีการเฉลิมฉลองไปทั่วโลก โดยเฉพาะชุมชนเชื้อสายจีนขนาดใหญ่ และนับเป็นช่วงวันหยุดช่วงสำคัญ ช่วงหนึ่งของชาวจีน สำหรับพิธีเฉลิมฉลองตรุษจีนนั้น แตกต่างกันไปตามแต่ละท้องถิ่น ประวัติของวันตรุษจีน วันตรุษจีน เป็นวันสำคัญของจีนที่มีมาตั้งแต่โบราณ เรียกว่า กัวชุนเจี้ยน หรือกัวเหนียน เล่ากันว่าในสมัยโบราณ ในป่าทึบแห่งหนึ่ง มีสัตว์ป่าดุร้ายและน่ากลัวมากตัวหนึ่ง เรียกว่า เหนียน มันออกมาอาละวาดกินคนเป็นประจำ พระเจ้าจึงลงโทษมัน อนุญาตให้มันลงมาจากเขาได้เพียงหนึ่งครั้งใน สามร้อยหกสิบห้า วันดังนั้น เมื่อฤดูหนาวใกล้จะผ่านไป ฤดูใบไม้ผลิเวียนมาใกล้ เหนียนก็จะออกมาทำร้ายผู้คนเพื่อปกป้องการมาของเหนียนทุกๆครัวเรือนจึงจะต้องสะสมเสบียงอาหาร และกับข้าวจำนวนหนึ่งไว้ในบ้าน เมื่อถึงตอนค่ำของวันที่สามสิบเดือนสิบสอง ก็จะปิดประตูและหน้าต่างเอาไว้ ไม่หลับไม่นอนตลอดคืน เพื่อต่อสู้กับเหนียน จนกระทั่งรุ่งเช้า ก็จะเป็นวันแรมหนึ่งค่ำเดือนหนึ่ง เมื่อเหนียนกลับไปแล้ว ทุกๆครัวเรือนก็จะเปิดประตูออกมา แสดงความยินดีต่อกัน ที่โชคดีไม่ได้ถูกเหนียนทำร้าย ต่อมาพบว่าเหนียน มีจุดอ่อนว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง เมื่อเหนียนมาถึงหมู่บ้านแห่ง มีเด็กกลุ่มหนึ่งกำลังหวดแส้เล่นกัน เมื่อเหนียนได้ยินเสียงแส้ดังเปรี้ยงปร้าง ก็ตกใจเพ่นหนีไป เมื่อเหนียนไปถึงหมู่บ้านอีกแห่งหนึ่ง เห็นมีชุดเสื้อผ้าสีแดง ตากอยู่หน้าบ้านของครอบครัวหนึ่ง สีแดงฉูดฉาดนั้น ทำให้เหนียนตกใจและเผ่นหนีไปอีก เมื่อเหนียนมาถึงหมู่บ้านแห่งที่สาม ปรากฏไปพบหินกองเพลิงกองหนึ่งบนถนน แสงเพลิงเจิดจ้า ทำให้เหนียนต้องเผ่นหนีไปอีก ตั้งแต่นั้นมา ผู้คนต่างรู้ว่า แม้ว่าเหนียนจะดุร้าย แต่มันก็กลัวสีแดง เสียงดัง และไฟ ทำให้ผู้คนคิดหาวิธีกำจัดเหนียนได้โดยไม่ยาก เมื่อวันส่งท้ายตรุษจีนเวียนมาอีกครั้งหนึ่ง ทุกๆครัวเรือน จึงต่างนำกระดาษสีแดงมาติดไว้บนประตูหน้าบ้าน แขวนโคมไฟสีแดง พร้อมกับจุดประทัดและตีฆ้องรัวๆ อย่างต่อเนื่อง เมื่อเหนียนมาถึงในตอนเย็น เห็นทุกๆครัวเรือนมีแสงไฟสว่างไสว มีเสียงประทัดดังสนั่น จึงตกใจเผ่นหนีกลับเข้าป่าไป และไม่กล้าออกมาอาละวาดอีก ทุกๆคน จึงผ่านพ้นคืนอันตรายไปอย่างปลอดภัย เมื่อฟ้าสางแล้ว ผู้คนจึงออกมาจากบ้าน กล่าวคำอวยพรซึ่งกันและกันอย่างมีความสุข พร้อมกับการนำอาหารออกมารับประทานร่วมกันอย่างสนุกสนาน ต่อมาวันดังกล่าว จึงกลายมาเป็นเทศกาลฉลองแห่งความสุขที่เรียกกันว่า ตรุษจีน วันตรุษจีนนั้นก็ยังมีการไหว้เจ้า การไหว้เจ้าเป็นธรรมเนียมที่ประเพณีลูกหลานจีนปฏิบัติสืบต่อกันมา ตามความเชื่อที่จะต้องไหว้เจ้าที่ และไหว้บรรพบุรุษเพื่อให้เป็นสิริมงคล และนำมาซึ่งความสุขความเจริญแก่ครอบครัว ในปีหนึ่ง จะมีการไหว้เจ้าแปดครั้ง คือ ไหว้ครั้งแรกของปี ไหว้เดือนหนึ่ง วันที่หนึ่ง คือตรุษจีน เรียกว่า ง่วงตั่งโจ๊ย ไหว้ครั้งที่สอง ไหว้เดือนหนึ่งวันที่สิบห้า เรียกว่า ง่วงเฉียวโจ๊ย ไหว้ครั้งที่สาม ไหว้เดือนสามวันที่สี่ เรียกว่า ไหว้เชงเม้ง เป็นประเพณีที่ลูกหลานไปไหว้บรรพบุรุษที่ฮวงซุย ไหว้ครั้งที่สี่ ไหว้เดือนห้า เรียกว่า โหงวเหว่ยโจว เป็นเทศกาลไหว้ขนม ไหว้ครั้งที่ห้า ไหว้เดือนเจ็ด วันที่สิบห้า คือไหว้ศาสตร์จีน เรียกว่า ตงง่วยโจว ไหว้ครั้งที่หก ไหว้เดือนแปด วันที่สิบห้า เรียกว่า ตงชินโจว หรือที่คนทั่วไปรู้จักกันดีว่า ไหว้พระจันทร์ ไหว้ครั้งที่เจ็ด ไหว้เดือนสิบเอ็ด ไม่กำหนดวันที่แน่นอน เรียกว่าไหว้ตั๋งโจว ไหว้ครั้งที่แปด ไหว้วันที่สิบสอง วันสิ้นปี เรียกว่าไหว้สิ้นปี โก่ยหนีโจว การจัดของไหว้วันตรุษจีน ถ้าจัดใหญ่นิยมเป็นตัวเลขห้าคือ มีของคาวห้าอย่าง เรียกว่าโง่แส่ ประกอบด้วยหมูไก่ตับปลาและกุ้งมังกร แต่เนื่องจากกุ้งมังกรนั้นแพงและหาไม่ง่าย จึงนิยมไหว้เป็ดหรือปลาหมึกแห้งแทน ของหวานห้าอย่างเรียกว่าโง่เปี๊ยะ อาจเป็นซาลาเปาไส้หวานขนมไข่ขนมถ้วยฟูขนมกุ้ยช่ายและขนมจันอับ ผลไม้ห้าอย่างเรียกว่าโง่ก๊วย ถ้าจัดเล็กก็เป็นชุดสามอย่างมีของคาวสามอย่างเรียกว่าซาแส่ ของหวานสามอย่างเรียกว่าซาเปี๊ยะ และของหวานสามอย่าง เรียกว่าซาก๊วย หรือจะมีแค่อย่างเดียวก็ได้ ส่วนผลไม้ ที่นิยมใช้ในการไหว้ได้แก่ส้ม เรียกว่าไต้กิ๊กแปลว่าโชคดี องุ่น เรียกว่าผูท้อแปลว่างอกงาม สับปะรด เรียกว่าอั้งไหลแปลว่ามีโชคมหาศาล กล้วยมีความหมายถึงการมีลูกหลานสืบสกุล เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับเรื่องราวประวัติและเรื่องราวเกี่ยวกับวันตรุษจีน ที่ทางรายการเป็นข่าวเล่าเรื่อง ได้นำมาเสนอให้ฟังกันในวันนี้ ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วย และที่อยากให้เรานำเรื่องไหนมาเล่า ก็พิมพ์บอกกล่าวกันมาในคอมเมนต์ด้านล่าง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ